ณ โรงเรียนบ้านพรุวง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรม คุณลักษณะ และค่านิยมที่ดี โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พร้อมด้วยทีมงานวิทยากรจากธุดงคสถานนครธรรม ให้การอบรมในครั้งนี้ โดยพระอาจารย์นะครับได้บรรยายธรรมในหัวข้อ ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เพราะพระอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบรรยายธรรมอย่างง่ายๆ สบายๆ แล้วก็เด็กๆนะครับยังได้เรียนรู้เรื่องราวของโทษภัยยาเสพติดด้วย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำน้องๆนักเรียนร่วมกันสวดมนต์นะครับ แล้วก็ร่วมกันนั่งสมาธิ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่กิจกรรมสันทนาการจากทีมงานพระอาจารย์วิทยากรต่างๆด้วย ซึ่งน้องๆก็ได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านกิจกรรมแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีความสนุกเบิกบานกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีทีเดียว โดยหลายคนนะครับก็ตั้งใจว่าการอบรมที่เข้าร่วมในครั้งนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าน่าเบื่อหน่ายครับ แต่น้องๆหลายคนพอเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็เกิดความสนุกสนาน แล้วก็เห็นในภาพนะครับ นอกจากจะมีกิจกรรมสันทนาการ ก็มีการหลับตาเจริญสมาธิภาวนานำใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างง่ายๆสบายๆ ซึ่งเรื่องราวของสมาธินี่เองครับ เด็กๆก็จะได้นำไปเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วย โดยน้องๆทุกคนนะครับก็ได้เล่าให้ทีมงานฟังว่าตั้งใจว่าจะได้นำกิจกรรมดีๆที่ได้รับโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิกลับไปใช้ในการนั่งสมาธิที่บ้านอีกด้วยนั่นเองครับ